หนึ่ง
อีกต้นเนี้ยผาที บอกแล้วเอาต้นนั้นเป็นแสน ต้นหอมขามไหม ต้นนี้อย่างเดียว บอกก็เมาอย่าง
ต้นจันผา ต้นจันผาน่ะเหลือต้นนึงน่ะนะ
อะไรแม่แล้วกันตัวเลี้ยงขา
ใช่
ต้นอยู่ใต้หอมขามไหม
ห่มขาม
อืม
เออก็ให้เรามาก่อนเราบอกเรามาเอาอยู่นี่ แล้วว่าเราสิไปปลูกหน้าบ้านเรา
อืม
เมื่อวันอาทิตย์เราก็บ่มาเอา
แต่ว่าอัน สองต้นอยู่หน้าเฮียนเขานี่คือว่างามมา
เขาก็รู้ว่ามัน
เอามันยังบ่ติดค่ะหากบ่ทันได้เดิน สักครู่เอาปุ๋ยไปใส่คือกันนี่ล่ะกับอีหยังต้นไม้กันเฮาใส่ปุ๋ยมันก็งาม
เรียนเห็น
โอ้โหว้า จุ่ม นอนสบายแล้วหลานข่อยนอนแล้วอ่าอ่าไหนไหนไหน โอ้ยอย่าจับกล้องอย่าจับกล้องแม่ ดาวใช้ขอดาวบางไหนขอไหมโอ้ ลงแห้งโพด
เอาอย่างที่แซ่บ
น่ารักค่ะอ่ะฮึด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  ดึงดึงดึงนะนะดึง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 นะดึงดึงดึงอ้าว
แซ่บอยู่พันเห็น
โอ๊ยตายแล้วยาย จุ่ม
โอกเลยกันบ้างอ่ะ
จ้า แม่จะเห็นบ่มือข่อยหมูแดงเขาบ่บ่โพงจักอันเลย
บ่บ่
บ่
ยายยายยาย
หยบลงเลยจ้าจ้าโอ้ขายของติลูก ขอขอแน่ยายไปขายของไปยายบีไปซื้อแน่เร็ว
ซื้อแน่ซื้อแน่
ยายบีไปซื้อรองเท้าแน่
ซื้อรองเท้าแน่จ้า
ซื้อรองเท้าแน่นั่นมือเขาขอ
คู่เท่าไหร่จ้า คู่เท่าไหร่
แปะเด้อนั่นน่ะเงินเขาเออนั่นน่ะเงิน
เอาอีกจะคู่แน่เอาอีก
ไอ้คือเขาเหรียญน้อยแท้
เออเหรียญให้หน่อยเออน้องพลอยเฮ็ดเป็นยังวะ
คู่นึง
เขาซื้อ
สองคู่สอง
อืม
ของกัน
คู่
อืม
เขาเป็นเด็กน้อยก็ซื้อแต่นี่เนี่ย
แปะแปะแปะหน่อยลูกแปะหน่อยเอ
เอาซื้อเนี่ย
อซื้อแน่ ฮะโอ้ยมีจอมโจรไป
ทั้งร้านก็แล้ว
พังร้านอีกแล้ว
อันจอมนี่มีตั้งแต่คนต้นจอมนี่
มันจะแตกขวด
แม่ยังบีเจ้าก็ย่างไปเอาผ้ามาไข่ไว้คนนี้
ขึ้นฮอดร้านแล้วร้านมาจังสี่บัดนี้บัดยามหมู่ข่อยเมียน่ะนั่งโซโลอยู่ ก็เลยมาหาดูดูเอาช่วงนี้
ชีวิต
เออ
อืม ดีดีชื่อดีชื่อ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 ดีดีชื่อขายบอสแคร์เหรอคะ ชมพูบอสแคร์ก็มีมาขายหน่อย อุ้ยตั้งร้านโอ้ย ร้านขายเกือบยังไงขายเกือบยาขางละกิ้ง
เออมันก็ซื้อมาด้วย
พูดชิดชิด ชิดชิดไปนะ เฮ้ย
ตั้งอะไร
มีมีอันละขางแม่นแม่รองเท้าแม่ แม่คือขายยังสั่นนอ แม่ค่าแม่ค่าบ้านไหนนอเนี่ยนอ
สามขางสาม
เออ แม่ค่า